วันนี้น้องมันจะลงมา เสกกุญแจเข้าขวด
เสกกุญแจเข้าขวด ขวดไหนเอ่ย
ขวดนี้เลย
นี่ขวดน้ำนี่นะขวดน้ำเล็กๆธรรมดาอะไหนกุญแจอยู่ไหนครับ
กุญแจอยู่นี่
ไหนพ่อขอดูหน่อย วิกุญแจเป็นกุญแจโลหะเลย แข็งๆเลยเนี่ย มันก็ใหญ่อยู่นะ ไหนเอาขวดมาดูสิ ใส่ได้ไหม อ่ะพ่อลองใส่ดูก่อนนะ อุ้ยปากขวดมันเล็กอะ ปากขวดมันเล็กแล้วก็ ตรงนี้มันใหญ่กุญแจมันใหญ่ ทำไงก็ใส่ไม่ได้ ไหนนโมทำยังไงมันถึงเข้าไปอยู่ในขวดได้อะ ไหนเสกไง
นี่ไงมัน
นี่ในขวดพอเขา นี่ปากมันก็แข็งนะ บีบไม่ได้ไม่นิ่มด้วยอ่ะไหนลองดูสิ <laughs> อ่ะฮึบ จะเสก1 2
2
3
3
ชึบ
7
โอ้โหโอ้โห
7
เข้าไปได้ยังไงพ่อขอดูหน่อยสิ
ฮิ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 
นี่ เข้าไปแล้ว ปากขวดมันเล็กอะ แล้วมันก็ออกไม่ได้ด้วย ไหนเอาออกได้ไหมเนี่ย
ออกได้
ออกได้อันไหนนะโมลองออกให้พ่อดูสิ
3 2 1
ฮึบฮึบ
ทิป
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ้าว ออกมาได้ยังไงอะ โอ้ย ออกมาได้ยังไงไม่น่าเชื่อ สุดยอดไปเลย